พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่กูจะรีบกลับบ้าน แค่ชุดมันเหมือนแบบไปงานศพอะ
อุ้ย
พิธีกรมาดิพิธีกรอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
เขาถ่ายแล้วก็มาดิพิธีกรนี่
โอ้
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัยโสโลครับผมอ่าเห็นผมวันนี้ก็เหมือนเดิมพี่ต้าพี่ยัดฝากฝังไว้
อีกแล้วแม่งไม่มาแล้วไม่มา
อ่า ช่วงนี้เขาธุระเยอะหน่อยอ่าวันนี้ครับมีเกมมาให้เล่นง่ายๆแถมได้ตังค์ด้วย ก็คือเดี๋ยวจะให้ทุกคนแข่งกินครับผมเดี๋ยวกินอะไรเดี๋ยวขออุปกรณ์เลยครับผม
วันนี้เราจะมาแข่งกินกะหล่ำปีแสนอร่อยกะหล่ำปีซอยทีทีที่เสิร์ฟมาพร้อมกับหมูทอดสูตรเด็ดจากพี่นุช ผู้ที่ได้ฉายาว่าเจ้าแม่แห่งของทอดประจำชัยโสโร เมื่อพูดถึงรสชาติบอกเลยว่าอร่อยจนต้องลุกมาต่อยคนข้างๆเลยทีเดียว
เป็นไง เป็นไง นี่แข่งกิน
แก้มด้วย
เออ
เออ
อ่า
เออดีกว่าพิธีกรคนเก่าอีก
ดีป่ะ
เนี่ยมีกินอย่างนี้แล้วก็แจกตรงแจกตังค์เออไม่มาอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
ใช่ มีไม่แข่งกิน เห็นของที่เอามาให้แข่งกินกันเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้จับจับทีมก่อนเลยแบ่งทีมอ่ะทีมละสามคนจับเวลา ยี่สิบ นาทีใครกินปุ๊บอ่ะนับจานใครกินได้เยอะที่สุดก็ได้เงินรางวัลไปเลย หนึ่งพัน บาทแบ่งกันเอาเอง
นะ
หาทีมก่อน
เดี๋ยวกินกินเสร็จพาผมไปโรงพยาบาลด้วยนะ
ไปทำที่ไหน
ไอ้เหี้ยกูปวดฟันอยู่
เยี่ยวฟันน้อยโอ้ได้ออก ได้ออก
เฮ้ยนี่ไง
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้มีแต่ตัวเล็กๆอะไรเนี่ย
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อมีเสื้อให้ใส่และเสื้อทีมอ่าแบ่งทีมกันเรียบร้อยอ่ากติกาของเราก็คือเดี๋ยวจะให้แข่งกินผักครับผมกะหล่ำปี ก็ให้กินให้แข่งกินผัก
กินผัก
ใช่กินผัก
ก็คือกินผักแข่งกินผัก
หมูเอามาตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
บ้านพี่โตมาไงวะบ้านพี่โตมาไงวะ เมื่อกี้เขากินผักกันแล้วเอาหมูแต้แก้เลี่ยนเนี่ยใครเขาสอนพี่กินข้าวอย่างนี้วะ
เนี่ยมีประโยชน์ด้วย
ไอ้ที่เห็นเป็นเต่าไงเนี่ยชวนกินยังเลยผักเนี่ย
แต่ว่าพี่มีตัวช่วยให้นะเว้ยไต
เข้าทางกูเลย
มีซอสด้วยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
มีมาลองเยส
มาเนส
น้ำไอสัตว์
มันฝรั่ง
มีซอสมะเขือเทศ
อ่า
อ่าอันสุดท้ายไม่มีพระเทศไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไร
ไม่เล่นซะแล้วไม่เล่นซะแล้ว
ส่วนหมูเนี่ยมีบุฟเฟ่กินเท่าไหร่ก็ได้กินไม่อั้นแต่เราไม่นับคะแนนเราจะนับคะแนนก็ต่อเมื่อกินผักหมูหมดจานภายใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยต้องส่งตัวแทนมานั่งกินกันอ่ะใครกินไม่ไหวแท็กเพื่อนมานั่งต่อแต่ต้องเล่นกันทั้งหมดสามคนนะถ้าไม่ครบสามคนก็ถือว่าเป็นโมฆะ
คนละยี่สิบนาทีนั่งกิน
ไม่ใช่
ทั้งหมด
ยี่สิบนาทีทั้งหมดให้ไปบริหาร
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
กูมี
เฮ้ยเชฟโรยเกลือโรยเกลือ ใช่เลยเชฟโรยเกลือ
อ่าโอเคตอนนี้ก็ส่งตัวแทนกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอฟังสัญญาณนะครับจับเวลา ยี่สิบ นาทีถ้ากินไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวเพื่อนเข้ามาอ่าถ้าพร้อมแล้วก็
เด็ก
ลุกหวิด
ผักด้วย
บ้าน
ซอสบีไม่ออก
เรื่อยๆพี่พี่ไม่ต้องรีบยี่สิบนาทีนะ
กลับดึงกลับ
เรื่อยๆเลย
เรา
ไม่ไก่ซอสอ่ะ
เราต้องแบบว่ากินแบบดีนึง
เนี่ยมันยังเละนะ
เฮ้ยอย่าไปดิ
เฮ้ยกินสเต็กไปเนี่ยกินชิวเลยอันนี้ เขากินมามุมมามึงอ่ะมาเว้ยผมเน้นซอสเว้ยไม่เน้นผักเลย
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับผม
เอาเอา
เหลืออีกสิบแปดนาทีครับ
หมูก็ไม่
แซงเลยเขาแซงเลย
หมูกินได้นะพี่กินหมูบ้างดิกินหมูบ้างแต่ไม่นับ
อย่าไปสนใจเขาพี่อย่าไปสนใจเขาโอ้โหเอาข้าวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปานทำอะไรเนี่ย
โอ้ยสลับไหมพี่
โอ้กินอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้สามนาทีแล้วครับเหลืออีกสิบเจ็ดนาทีครับผม
เฮ้ยใกล้หมดแล้วทีมมึงอ่ะซอสอ่ะเติมหน่อย
เออเติมเติมได้นะเติมได้อ่ะพี่เดย์หมดแล้วครับขอจานต่อไปเลยครับผม
ต่อเลยพี่เดย์
เฮ้ยพี่เดย์กินหมูแล้วดีใจมีคนกินหมูไปแล้ว
เหมือนดีใจเนาะคนกินหมูอ่ะ
ดีใจดิ
ไม่ไม่เห็นเลยว่าใครกินผักอยู่ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจดิดีใจมีคนกินหมูแล้ว
นี่อย่างกับซดก๋วยเตี๋ยว บอกแล้วใส่แท้ง
ไงโอ้ยเขาไปจานสองแล้วเนี่ยยังอยู่จานหนึ่งคิวเลยเนี่ยพี่แข่งกินซอสไหมครับไม่ส่งที่ผมไปกินซอส
ตัวเต็งเลยป่ะ
ตัวเต็งเรื่องซอสเลยไม่ขยับเลยผัก
คือทุกวันเนี่ยผิวพรรณดีเพราะกินผักเยอะ
โอ้โห
อะไรนะกินผักเยอะไม่ได้กินผักเยอะนะผิวอย่างเงี้ยกินผักอะไรวะ
แดง
โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วนะครับหกนาทีแล้ว
โอ้ยคำสุดท้ายยังกินหมดเลยสลับตัวไหม
ผ่านจานแรก
นู่นเลยนู่นเลย
ทีมสีเขียวมีการเปลี่ยนตัวนะครับส่งน้องเฮอริเคนเข้ามา
นี่ช่วยช่วย ใส่ลงไปมันจะอร่อย
พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยพี่ช่วยสักชิ้น
เฮ้ยต้องช่วยก็ได้มั้งนี่ตัวแทงผมไอ้สองจานยังอยู่เลยใช่ไหมน้องเออไปไปไปจัดไปอย่าให้เขาแซง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไร
หมูหมูน้องหมูน้อง
เออวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ตรงนี้ นานๆได้ไหม
กินไปน้องกินไป
พี่เดกินไปพี่พี่เดกินไป
ตอนนี้แปดนาทีแล้วนะครับ
เฮ้ยเร็ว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 ไปนาทีเลย
อุ้ยมันจะกินหมดแล้ว
เป็นไงน้องผมเอาหมูลงมาไม่กินหมูด้วยเป็นไงโอ้โหสุดยอดจริงๆ
เฮ้ยเสียดายนะ
ฮัลโหล หิวไหมเนี่ย เอาข้าวไหมเห็นบ่นยังไงว่าเสียดงเสียดาย กินหมูกินหมูด้วยกินหมูด้วยหมูด้วยตบตบตบท้ายตบท้าย
อ่าสักชิ้นสักชิ้นนั่นแหละ
ไอ้เนี่ยไอ้หมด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 
มีคนกินหมูแล้ว
เฮียกินไวจังวะ
เอาผมไปแล้วจานสองไอ้น้องต่อเปล่า
อ่า ทีมสีเขียวจานที่สองแล้ว
พี่เขาจานสามแล้วพี่
เฮ้ยต่อเลยเหรอ
ไปจานที่สาม
สุดยอด
พี่เขาจานสามแล้ว
ครับผม
เอาเลือกเลยเลือกเลยเออ
เฮ้ยบีบเอ
เออสวยคุกก่อนคุกก่อนน้องเรานำเขาเรานำเขาเว้ย
อไปเลยไปเลย เออ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่เขาบ่นเหี้ยอะไรนักหนาวะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
บ่นอยู่นั่นอ่ะรำคาญ
อ่าตอนนี้เก้านาทีแล้วนะครับ
ตัดภาพเพื่อนกูเงียบเลย
เฮ้ยฝั่งนู้น
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่า
ยังไงพี่
เฮ้ยไหวอยู่
ยังไงยังไง
อ่า
เฮ้ยเอาแต่ก่อนตอนแรก
เขย่าเขย่าหน่อยพี่
ใส่ซอสนะเริ่มใส่ซอส
ตอนแรกไม่ชอบพี่อ่ะ
จะหมด
น่าจะหมดซอสน่าจะหมดแต่ทีมผมอย่างเดียวแหละครับ
อะไรอ่ะ
ผมผมเห็นพวกคุณแข่งกันกินผมก็รู้สึกหิวอยากกินบ้าง
อะไรอะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่หมูทอดของคน
เออ อะไรอ่ะไม่ได้
ไม่เกี่ยวไม่มีของกรรมการบ้าเปล่า
ไม่พวกคุณแข่งกินไงอ่า
เฮ้ย ต่อแล้วเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
จานที่สี่แล้วนะครับผม
ไม่ไก่ไม่ไก่ไม่ไก่
เหลือซอสไหม
เฮ้ยเอาเอาเอาตบใครตบใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
เชียพี่แม่งตบทีมพี่แม่งตบตบทีมผมเว้ย
เฮ้ย
มึงบอกเหรอ
เออเฮีย
ไป
เฮ้ย
พี่
นั่งกินไป
อะไรอ่ะ
หารกองก็มีไม่ยุ่งอะไรอ่ะคน
จะแทงเลยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมีคนขโมยหมูครับ
ตอนนี้สิบสองนาทีแล้วครับ
มันกินน้อยอยู่
โอ้ยกูจะลกใจแล้วเนี่ยแค่นี้มา
ใช่กูแค่ไปถามเฉย
ดูว่าไฟเมื่อกี้ อ่า
ซอสไหมพี่เดช
อ่าทีมสีแดงเปลี่ยนตัวครับตอนท้ายมีทำโทษนะครับกินให้หมดนะครับผม
ไปห้าเลยน้องไปห้าเลยต่อไหวชิวไหวชิวไหวชิว
ไหว
อะไรของมึงเนี่ย กินอะไรโอ้โห มึงกินอย่างกับมึงไม่มีใครต่อมึงแล้วอ่ะมึงกินทิ้งอ่ะเปลี่ยนไหม
ต้องไหวต้องไหว
มึงยังไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ยสภาพมึงเนี่ย
อ่าแต่เหลือห้านาทีนะเราต้องเปลี่ยนหรือเปล่า
ต้องต้องเล่นให้ครบอ่ะ
ต้องเล่นเล่นให้ครบทุกคนนะครับ
ให้กูเล่นเถอะ
สี่จานแล้วนี่หว่า
ใช่นี่จานที่ห้าครับ
ข้าวเอาของเรา
มึงเล่นคนอื่นแล้วมึงเอาหน่อยดิ
เหลืออีกอ่าสามนาทีแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เอา
เร็ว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 
มึงกินผักก่อนได้ไหมเขานับผักแล้วมันจะเรื่องหมู
มันเลี่ยนอ่ะ
เร็ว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 
ช้อนอะไรอ่ะจืด
จานที่สี่แม่งจะหมดแล้ว
ช้อนอะไรพี่
โอ้โห ไอ้เหี้ยสปาเกตตี้เนี่ย
นี่มันทีมไหนเนี่ย
มึงจะเททำนี้อะไรมันกินไม่ได้
มาได้ครับ
เฮ้ย
กินไปกินไปกินไปอย่าไปสนใจมันกินไปกินไป
นั่ง นั่งร่วม นั่งร่วมโต๊ะได้ไหมฮะ
เฮ้ย
จะหมดแล้วไอ้ข้าวเร็ว
ชนชนจานกันหน่อยนะขอชนจานหน่อยนะ หมดจานครับหมดจานหมดจานไม่ หมดไม่กลับเว้ย
คำสุดท้ายข้าวเร็ว
เร็วเร็ว
เออ
เปลี่ยนตัวไหม
กูบอกให้มึงไม่มีวันชนะกูหรอก
เออลุกยอมเหรอ
เฮ้ย ข้าวเคี้ยวให้หมด
พี่ยอมเหรอ
ถ้ากูไม่มีไอ้เหี้ยเนี่ยกูชนะมึงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ใส่ซะโอ้โห
อ่ะมีกติกาพิเศษมาให้สงสารเดี๋ยวให้เวลาสิบวิแต่ละทีม
เฮ้ยฟังเขาก่อนไหมอ่ะไอ้เหี้ยนี่ฟังเขาก่อนไอ้เหี้ย
แต่ละทีมไปหยิบอะไรก็ได้อ่ะหยิบ item มาช่วยเพื่อนอ่ะหยิบน้ำหยิบอะไรก็ได้ให้ช่วย
ใช่เหรอ
ช่วยเพื่อนแก้เลี่ยนหน่อย
ได้เหรอ
ได้แต่หยิบมาเลยอ่ะสิบวิเวลาเดินครับผมอ่ะสิบ
ต้องไปหยิบน้ำ
เก้า
น้ำน้ำน้ำ
แปด
พี่เบลน้ำมา
เอาน้ำหน่อย
เจ็ด
หก
ไปใส่อะไรมาเนี่ย ไปใส่อะไรวะ
หมดเวลาแล้ว
อุ้ยลืมไปอยู่คนละทีมกันแต่หยิบมา เฮ้ย
น้ำใครเนี่ยเอาให้ใคร
มันคือจิตใต้สำนึกที่แท้
สัญชาตญาณ
มันคือสัญชาตญาณที่แท้จริง
ทีมสีแดงก็จะหมดแล้วครับ มีหญิง
หมดแล้ว
หญิง
ต่อเลยครับต่อไหวไหม
อ่า
สงสาร
ทีมสีแดงจานใหม่แล้วนะครับ
เอาไปเอา
ยี่สิบวิสุดท้าย
ฟันปวดข้างไหนวะ
อ่าสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
เฮ้ย
หนึ่ง อ่าหยุดครับผมหยุดยุติยุติอ่าเป็นไงรสชาติอร่อยนะ
ไม่พูดแล้ว
ฝั่งนี้เป็นไงครับบึก
อร่อยปากลำบากเหงือกเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทีมไหนจะชนะอ่ะเราเริ่มจากทีมสีแดงก่อนดีกว่าสีแดงกินไปทั้งหมดห้าครับผมอ่า อ่าทีมสีเขียวสี่ครับผมอ่าทีมสีเขียวกินได้สี่จานครับผม ก็สรุปครับผมทีมสีเขียวแพ้ไปครับทีมสีแดงได้เงินรางวัลครับผมอ่า แล้วก็เงินรางวัลครับผมนี่รับมอบว่าอ่าหนึ่งพันบาทครับผม
จังจัง
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป การทำโทษนะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้าสู่บททำโทษกันเลยครับผม ก็สรุปนะครับผมทีมสีแดงทีมพี่เดย์ก็ชนะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับผมส่วนทีมที่แพ้ครับผมอ่าก็โดนทำโทษครับผมขอของทำโทษเลยครับ
ก็
เฮ้ย
ไม่น่า
เฮ้ยไม่เหมือนเมื่อกี้ผมโดนทำโทษแล้วนะ
ฮะไหนดูดิขนจมูกเยอะ
ไอ้ที่ติดติดผมมันนะใช่ป่ะผมปลอมๆใช่ป่ะ
ใช่วิก
พี่ไม่ลองหน่อย
ยัดเข้าเขาพี่พี่กด
ทำให้เด็กมันดูพี่เฟรม
เออไม่
ทำให้เด็กมันดู
เธอไม่เข้าใจใช่ปะล่ะ
เป็นนักมวยปั้มนะเว้ย
อันนี้ก็คือเราจะจิ้มของเราเลยใช่ไหม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำให้เด็กมันดู
พี่ต้น
ทำให้เด็กมันดูเฉย
เดี๋ยวผมไม่เคยทำอ่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ค้างไว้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 เดี๋ยวเป่าให้มันแห้งก่อน
โอ้ยเชี่ยร้อน
เดี๋ยวกูเป่าเองกูเป่ามันแห้งเอง หายใจทางปากแทน
เอาเม็บเม็บ
ฮึบ
โอ้ยร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
เอาไปเอาไป
โอ้ยโคเมนอ่ะทีที่แพ้เดี๋ยวทำโทษไปพร้อมกับผมเลยนะ
เฮ้ยกรรมการพร้อมกันได้ไงพี่เป็นกรรมการพี่จะโดนได้ไงอ่ะพวกผมโดน
พร้อมกันแล้วล่ะ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงพูดก็ ก็คนละโทนจากเดิมโอ้โห
ไอ้แต่ไม่มีขน
อ๋อ
กูบอกแล้วว่าร้อนเนี่ย
ร้อนร้อนเอาไว้เลย
เสียงเป็นไรอ่ะกูบอกแล้วว่าร้อนไหนขอตรวจโควิดหน่อยนะคะ
อ๋ออ๋อ
บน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 ข้างล่างมันร้อน
บนบนบน
อ๋ออ๋อโอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อนมันร้อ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 น
นี่มาลงโทษแม็กขนจมูกหรือว่าให้มันร้อนอ่ะนี่คือลงโทษร้อนใช่ไหม
ต่อไปอันที่สองเฮอริเคน
อ้าวโอ้ยโอ้ยร้อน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 
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทงเองกับผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่
โอ้รูจมูกเป็นถ้ำอ่ะ
มีสีอยู่ข้างในด้วย
โอ้ยร้อนมากเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
ปึ๊กเดียว
โอ้ยเจ็บ
ปึ๊กเดียว
เจ็บอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มารอ
เฮ้ยพูดดีๆดิ
อ่ะ
พูดดี
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มารอสองนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราดึงออกอ่ะโอเคงั้นไล่ลำดับตามเวลาผมก่อนก็ได้
ๆอ่าเดี๋ยวพี่ก่อนพี่ดึงให้
เอ้ย
อะไรล่ะดึงให้
ทำใจก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตดีกว่าพี่โอ๊ตดึงให้พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตดึงให้
พี่แป๊บนึง
พี่โอ๊ตเนี่ยพี่โอ๊ตเนี่ยมือเบาเขาเป็นคนที่แบบว่าเขา
พี่พี่พี่มัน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  เจ็บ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บ
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยดูดูได้บาทเลย ดูได้บาทโอ้ยบาทเลย
เจ็บ
ไหนมึงบอกทุกคนว่าไม่เจ็บไง
เออนี่บอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วเหรอ
หนึ่ง
สอง
ใครสะกิดกูวะตกใจ
โอ้ยข้างนี้
อุ้ยนับยังไม่ถึงสามเลยใส่ใหม่ดึงใหม่ดึงใหม่
พอแล้ว
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วผมอ่ะขอเข้าไปแบงไหนครับครบแล้วหนึ่งสองสามสามสาม สาม ไอ้เหี้ย
เอาอีก มึงไม่ดึงออกหมดอ่ะ มึงไม่ดึงออกหมดนะมึงแค่เหลือมาทำไม ไอ้เหี้ยมันใจลำบากนะเว้ย ไอ้เหี้ย มึงไม่ดึงออกหมดอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดึงให้พี่ดึงให้นับหนึ่งสามหนึ่งสอง
สามอ้าวอุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยน้ำมูกไหลเลย
ขนอ่อนขนอ่อน
ไปเฮอริเคนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเธอน้องเธอ
อะไรนะอะไรนะ ใครเรียกกูวะนับถึงสามเอาสามเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง
ให้ผมดึงไหม
เออมึงดึงก็ได้
หนึ่งสองสาม
โอ้
เป็นไงครับ
ชาเลย
ชา
ชาเลย
ลงมาลงมา
ไม่ลงข้างหนึ่งอ่ะ ไม่ลงข้างหนึ่งเว้ย
ต่อไปต้นป่านหนึ่งสองสาม
โอ้ย เน้นเลยอ่ะ
เชี่ยโล่งไหมโล่ง
โล่งโล่ง
อีกข้างหนึ่งหนึ่งสองสาม นี่ฮะ
คนเยอะเหมือนกันแล้วเรา
อ่า
ไตมาดึงต่อ ไต
ไตทำไรหายเป็น
อ่าก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการแข่งกินของ chaisoro อ่าเป็นไงเกมง่ายๆกินอิ่มด้วยแล้วก็ได้เงินรางวัลด้วยอ่าบททำโทษก็สบายๆไม่เจ็บนะ
อ่าพูดคล่องขึ้นเนาะ
ใช่
เหมือนต้องเหมือนลมหายใจมันเยอะขึ้น
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแอบกดกระดิ่งกิ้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 งอ่า
แน่อะไร
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมอ่าขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
แต่วันนี้ก็แพ้ไปก่อนแพ้ลาไปก่อน
จบแล้วจบแล้วครับผมโอเค
จบแล้วคลิปคนใหม่แล้ว
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม